เอาแล้วสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านที่ผมก็เดิมว่า Hasun Gamer นะวันนี้อยู่ในเกม pixark กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็หลังจากที่เราทำ Event ไปเมื่อวานนะวันนี้ผมก็จะมาทำการสร้างห้องครัว เรียกว่าไม่ใช่ห้องครัวสิเขาเรียกว่าโรงอาหารมากกว่าครับใหญ่แทบเท่ากับหลังนั้นเลยนะ ตึกทำงานของเราก็จะมาทำโรงอาหารแล้วกันแล้วก็ที่ขุดครับ ได้เอามาใช้ละ จากการ craft มาจาก part แรกๆซึ่งมันใช้ถ่านนั่นเองครับในการเป็นเชื้อเพลิง ก็หยิบมาใส่อย่างนี้เลยนะครับ เราสามารถขุดบล็อกได้นะคุณผู้ชมเคลียร์พื้นที่ ผมรู้สึกว่าผมอยากทำอาหารแล้วไงประเด็นอ่ะ อยากกินอาหารที่มันดีๆกว่านี้ อยากมีครัวกับเขาซะบ้างผมก็จะทำการสร้างตึกบริเวณนี้แหละ เดี๋ยวคุณผู้ชมผมขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ก่อน ขอเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ด้วยครับอาจจะใช้สร้างอะไรในอนาคตครับคุณผู้ชมเดี๋ยวตัดมาอีกทีตอนเคลียร์เรียบร้อย คุณผู้ชมจะเห็นตรงนี้เป็นลานกว้างครับคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวผมมาขอเคลียร์แป๊บ งั้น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  งั้นงั้นงั้นทำ damage ได้ไหมงั้นงั้นเอ้ย damage 2เอาดิ ทารุณกรรมสัตว์ซะแล้วโอ้โหร้องไห้โอเคปล่อยน้องไป โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะทำการวางโครงคร่าวๆแล้วก็ผมว่าเอาออกประมาณนี้แหละ เดี๋ยวข้างในนั้นเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์อีกทีนึงครับถ้าเราจะใช้พื้นที่ตรงนั้น ที่เห็นนี่ก็ไม่ใช่แล้วคุณผู้ชมก็เป็นบล็อกหินนี่แหละที่ผมทิ้งมานี่ครับผมขุด โดยใช้เครื่องนี่แหละขุดตรงไปยาวๆครับแล้วก็รู้สึกว่า ไม่ต้องเอาไปลึกเอาไปเยอะเดี๋ยวถ้าจะใช้แถวนั้นก็ค่อยว่ากันนะครับผู้ชมตรงนั้นเดี๋ยวผมอาจจะทำคือผมอะอยากมีนี่เว้ยแปลงปลูกผักไงคุณผู้ชมเข้าใจปะอยากปลูกผักอยากปลูกเบอร์รี่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าผมปลูกมาแล้วไม่ได้ใช้อะ ปลูกกันทำไมผมก็เลยต้องทำครัวขึ้นมาเพื่อที่จะเอาผักมาทำอาหารครับ เอาผักเอาเนื้อมาทำอาหารครับคุณผู้ชมนั่นแหละผมอยากมีแบบ แปลงผักเล็กๆอะไรประมาณเนี้ย โอเค ซึ่งจะเล็กหรือไม่เล็กก็ค่อยมาดูกัน ผมขออนุญาตวางแปลนก่อนครับ ว่าผมจะสร้างไปในลักษณะไหนตอนนี้ผมยังคิดไม่ออกเลยว่าจะทำในลักษณะไหน ขออนุญาตวางสักครู่กลับมาเดี๋ยวตอนแปลนเสร็จเลยละกันโอเคครับผู้ชมระหว่างผมทำการทำแปลนเนี่ยมันก็ได้มีการขุด flint มานะผู้ชม อยากถามว่ามันไปไหนนี่ครับอยู่ในตัวผมเยอะๆแล้วก็เอามา craft นะ craft ไว้เลย อาจจะได้ใช้ในอนาคตนะผู้ชม Stone Powder ตอนนี้ผมก็ได้ทำการขึ้นโครงมาเกิดปัญหานิดหน่อยครับผู้ชม ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะเอาแท้งน้ำเนี่ยไว้ตรงไหนเอาไว้ข้างหน้าเลยดีหรือเปล่าใช่ฮะ ส่วนในตรงนี้ก็นี่ครับเนื้อครับเนื้อของ raptor ที่มันไปตีผมได้เอาออกแล้วนี่ครับ กระเป๋ามันเต็มไม่ใช่อะไรหรอก แล้วก็ตรงนี้เป็น flint ผมก็จะขุดออกนะครับ แล้วก็ผมคิดว่า ผมจะตั้งโต๊ะอาหารตรงริมชายหาดดีไหม อันนี้ครับริมชายหาดเรา ผมก็ได้ทำการทำโครงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมให้ดูจากด้านบน ก็เห็นผมวางสเปซสปะนะครับ มันก็จะมีในส่วนของเป็นโรงอาหารนั่นแหละที่เราเรียก ก็จะมีห้องทำกับข้าว ห้องอบเนื้อ ห้องเก็บอาหาร แล้วก็มันจะมีส่วนของ แท้งน้ำนะครับ คุณผู้ชม ผมไม่รู้ว่าเกมนี้มันใช้น้ำเนี่ยใช้เยอะหรือเปล่า แล้วก็มีในส่วนของโรงไฟฟ้าด้วย ผมได้แซมทำห้อง เขาเรียกว่าห้องสำหรับการใช้ไฟฟ้า ก็ไม่ได้ใหญ่มาก ผมไม่รู้ว่า อนาคตเนี่ยมันจะใช้ไฟเยอะแค่ไหน ถ้ามีเยอะเนี่ยอาจจะทำอีกที่ก็คืออาจจะติดกับทะเลครับ อาจจะแบบ โยงสายไฟไปทางทะเล ผมเห็นมันมีกังหันลมด้วยอ่ะ นี่ครับ ผมเรียนรู้มาแล้วด้วย ผมไม่รู้ว่ามันใช้งานยังไง ผมอยากเอาไปตั้งกลางทะเลอ่ะ ประมาณนี้ มันเป็นแหล่งกำเนิดไฟฟ้านะ แต่ว่าเครื่อง generator เนี่ย ไฟฟ้าที่ใช้น้ำมันเนี่ย ผมจะทำไว้ในกลางของบ้านเลยแล้วกัน เพราะว่าจะได้แบบกระจายกระแสไฟฟ้าได้ทั่วทิศทั่วทางครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะทำการขึ้นโครงเหล็กไว้ก่อนสำหรับห้องครัวของเรานะครับคุณผู้ชม เอาให้มันเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เพื่อจะได้มีการทำอาหารกินสักที โอเคผมก็ เดี๋ยวผมก็จะไปเอาหาไปคราฟโครงเหล็กมาวางนะครับ มาวางแทนบล็อกดินบล็อกหินที่ผมสร้างขึ้นมา โอเคผมไปเอาเหล็กก่อน เหล็กเนี่ยผมได้ craft จาก part ที่แล้วไม่ใช่ part ที่แล้วเดี๋ยวเรียกว่า live stream ไปนะครับผู้ชม สำหรับในการฟาร์มของโดยเฉพาะ โอ้กล่องนี้เต็มแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหาของเรา มี snow ด้วยนะ ไปขุดมาจาก part ที่แล้วแล้วก็เบอร์รี่ครับเก็บไว้ก่อน สำหรับโครงเหล็กโอ้นี่ยังเหลืออยู่เลย กับโครงอาจจะทำเป็นโครงเหล็กครับยังไม่ถึงขั้นกับที่เป็น steel นะโอเคเดี๋ยวเราลองไปวางกันนะครับผู้ชม ก็จะทำเหมือนหลังนี้แหละการขั้นตอนการวางก็ขุดออกครับ แล้วก็วางลงไปอ้าวชิบหายแล้ว ไม่มีต้นแบบ ขอตัดไม้แป๊บ เราต้องหาต้นแบบในการ craft เพื่อที่ให้มันวางได้ก่อน มันใช้ thatch ด้วยเหรอ thatch แล้วก็ craft สิ่งนี้มาครับคุณผู้ชม ใช่ แล้วเราก็ทำการวางมันลงไป อย่างนี้แล้วก็วางสิ่งนี้ลงไป แล้วก็เก็บกลับคืนเราก็จะวางได้เรื่อยๆแล้วคราวนี้ โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตวางสักครู่ครับ เอาใหม่แล้วนี่ครับเราก็วางลงไปวางลงไป นี่ โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตวางสักครู่เดี๋ยวกลับมาทีตอนผมวางบล็อกเหล็กเสร็จแล้วนะคุณผู้ชมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาและเสียนาฬิกาไม่ใช่โอเค ตัดครับคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ทำการวาง โครงยังไม่เสร็จนะครับคุณผู้ชมเนื่องจาก พื้นหมดก่อนแต่กำแพงนี่เหลือเยอะมากครับ นี่คือพื้นมันหมดแล้วก็เกิดอาการหิวข้าวด้วยครัวก็ยังไม่เสร็จ ขออนุญาตย่างเนื้อกินก่อน โอเคครับคุณผู้ชมระหว่างนี้ก็เดี๋ยวผมขอตัดไป เอาเหล็กมาทำการ วางให้เสร็จเลยแล้วกัน ไม่เป็นการเสียเวลาครับคุณผู้ชม กลับมาพบกันอีกครั้งนะคุณผู้ชมตอนนี้ก็ ผมได้ทำการวางพื้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ ห้องครัวแล้วก็ห้องนี้ยังเหลืออีกนิดนึงนะคุณผู้ชมยังไม่ได้ทำต่อแล้วก็กำแพงผมวางไปหมดแล้ว แล้วก็ บล็อกผมครับทิ้งไว้ระหว่างนี้ก็รอ เดี๋ยวเรามาเติมตรงนี้ให้มันเสร็จเลยดีกว่า เพื่อเป็นการ ไม่เสียเวลา ทำไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชมขออนุญาตนะครับคุณผู้ชม สักครู่ ห้องนี้ผมจะเอาไปเป็นห้องใช้สำหรับผลิตกระแสไฟฟ้าโดยเฉพาะขุดได้หินมาอย่างเยอะ คุณผู้ชมผมได้ทำการทิ้งบล็อกดินที่ผมขุดออกจากตรงนี้แหละแล้วมันวางพื้นไม่ได้ ต้องรอเวลาแล้วผ่านนี้เดี๋ยวผมไปทำการ craft บล็อกกำแพงเพิ่มดีกว่าเพราะว่าต้องใช้กำแพงแล้วไปเอาเหล็กแป๊บ ตู้นี้แล้วกันเหล็ก1 2 3 4 400อ้าวหนักเราเผาเพิ่มได้ไหมในนี้มี silver อยู่ครับเผาเพิ่ม เผาเหล็กเพิ่มเก็บบล็อกไว้ตรงนี้ก่อนมันเป็นบล็อกหินนะครับอนาคตอาจจะได้ใช้ผมขอทำการเอาเหล็กไปก่อน1 2 3 4ประมาณ500นะคุณผู้ชมเดินไหวไหมเดินไหวเราทำการสร้างกำแพงมา500เลยเอามาทำไมได้400อ่ะอ๋อนี้3เศษ3มา403ก็ได้มา โอเคระหว่างนี้ก็รอครับคุณผู้ชมเหมือนเดิมเช่นเคยเราจะเอาเสร็จเลยไหมผมว่าทำเสร็จได้นะ แต่ว่ามันอาจจะนานหน่อยเดี๋ยวผมจะตัดคลิปให้มันเดี๋ยวสั้นๆให้มันดูแบบรวบรัดให้มันดูง่ายๆครับคุณผู้ชมห้องครัวของเราจะได้แบบเสร็จภายใน part เดียวไปเลยแล้วก็ทำการตกแต่งภายในห้องไม่ได้ตกแต่งเดี๋ยวเอาแบบเครื่องปั้นดินเผาไม่ใช่เดี๋ยวเอาพวกเครื่องย่างเนื้อเครื่องเผาเนื้อมาลงโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการวางกำแพงให้เสร็จนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนกำแพงเสร็จโอเคคุณผู้ชมตอนนี้ผมได้ทำการวางกำแพงแล้วก็หลังคาเล็กน้อยแล้วก็หมดครับคุณผู้ชมบล็อกหมดต้องไปเอามาเพิ่มน่าจะ craft ทิ้งไว้แล้วน่าจะได้แล้วแหละหมดบ่อยเหลือเกินครับไว้400เราหยิบได้ทีละ400นะคุณผู้ชมแล้วก็ครับคราวนี้ครับเป็นอันนี้200แล้วก็นี่อีก200โอเคทำการไปวางต่อครับคุณผู้ชมระหว่างนี้ก็ชิวๆขอวางเพดานอะไรก่อนกระจกเอาไว้ที่หลังครับเรายังไม่รู้ครับว่าจะใส่กระจกตรงไหนก็จะมีข้างหน้าตรงนี้วางกำแพงขึ้นไปก่อน เพดานเรายังไม่ได้ ออกมานี่หว่าลืมเอามาไม่เป็นไร ตรงนี้จะเป็นทางขึ้นชั้น2อีกที่หนึ่งนะครับจุดปึ๊บ จุดนี้ได้แล้ว ก็จุดนี้ ปั๊บเข้าให้ ถึงยังโอเคเลยซะด้วยไม่เป็นไรกระโดดเก็บปั๊บนี่ step ครับเป็น step กระจกเราจะใส่เลยไหมใส่เลยครับคุณผู้ชม ขออนุญาตใส่กระจกนะครับตรงนี้เลย เดี๋ยวไม่ใช่นี่มันกระจกนิรภัยเป็นกระจกเนี่ยกระจกปกติ เมื่อกี้มันไม่ใช่กระจกนิรภัยนะมันเป็นกระจกแบบ พื้นอะพื้นกระจก เดี๋ยวเราใส่กระจกเพื่อให้มันดูสวยงามมากยิ่งขึ้น นี่ฮะ ตรงนี้ก็เป็นกระจกเหมือนเดิม เมื่อกี้สูงไปวางไม่ได้ นี่จะได้ประมาณนี้ ตรงนี้มันเป็นกระจกรูปแบบนี้ก็ดูเก๋ไก๋ไปอีกแบบนึง ขอดูบินดูข้างบนหน่อย จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอทำหลังคาอะไรให้มันเสร็จนะคุณผู้ชม บันไดก็ยังไม่ได้ใส่นะ ทำเป็นขั้นอยู่เลยนะทำเป็นขั้นไว้ก่อน เดี๋ยวทำหลังคาติดกระจกให้มันที่เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีนะคุณผู้ชม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาตัด โอเคคุณผู้ชม ในทางฝั่งของ โรงอาหารเราก็ได้ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคุณผู้ชม ก็ยังเสร็จไม่สมบูรณ์นะ ก็เหลือติดประตูครับคุณผู้ชม ติดบันไดติดอะไรต่างๆครับ ก็มันแน่นอนนะคอนเซปต์เราอยู่แล้วนะบ้านไม่เสร็จอยู่แล้วครับคุณผู้ชม แต่มันก็พร้อมที่จะใช้งานแล้วผมจะเอาเตาเนี่ยมาวางไว้ตรงนี้ครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ติดกระจกนะก็ดูวิวข้างนอกได้ระหว่างทำอาหาร ข้างหลังนี่ผมจะทำเป็นแปลงผักครับคุณผู้ชม ซึ่งอนาคตก็นั่นแหละค่อยว่ากันนะเรื่องแปลงผัก แต่ว่าผมอยากปลูกผักไงประเด็นอะผมก็เลยทำการจะสร้างแปลงผักไว้ข้างบนนี้ครับ นี่ตรงนี้ก็ยังไม่ทำบันไดก็จะทำแปลงผักตรงนี้ไว้ครับผู้ชม แปลงผักเอาไว้แบบสวยงาม แปลงผักตกแต่งตึกเฉยๆ แล้วก็ข้างบนนี้มันจะมีอะไรน่ะเหรอ มันก็จะมีจุดกินหมูกระทะคุณผู้ชมจุดนี้ฮะ นี่ฮะชั้นบนแล้วก็มีพื้นต่างระดับตรงชมวิวฮะ ก็มีข้างล่างด้วยแล้วก็ข้างบนด้วยในการรับประทานอาหารนะคุณผู้ชม ส่วนฝั่งของอันนี้ก็จะเป็นจุดของแท้งน้ำครับ ที่เราเอาไว้รดน้ำต้นไม้ก็จะมีชั้น2กับชั้น1นี่ครับ2ชั้น ก็จะมีแท้งขนาดเล็กและแท้งขนาดใหญ่นะครับ ก็มาจบกันกับห้องย่างเนื้อ ทางฝั่งของห้องนี้จะเป็นห้องอบเนื้อนะคุณผู้ชมพูดแล้วไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมทำการ craft ของมาใส่เลยดีกว่า ขออนุญาต craft ของก่อนครับผู้ชมตอนนี้ ประตูก็ยังไม่ได้ใส่แล้วดิก็นี้ผม craft เป็นโอ้โหผม craft ไอ้นี่ไว้ครับเหลือกินเหลือใช้มากขอเก็บของก่อนเดี๋ยวเราจะใช้อะไรบ้างกระจกต้องใช้กระจกมีแบบ2แบบนะครับ แล้วก็ glass เราต้องไปเผาทรายนะคุณผู้ชม ซึ่งทรายเรามีหรือเปล่าผมจะต้องเอาไปขุดทรายหรือไม่ทรายผมจำได้ว่ามีอยู่นี่ครับเดี๋ยวเอาไปเผาแล้วก็เอา snow มาด้วยครับ เตานี้ก็ยังใช้ได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ โอ้เหล็กในนี้ก็ยังมีอยู่นะ ขอใส่เป็นแท็บแล้วกันโอเคระหว่างเรากระจกเผาเดี๋ยวผมมาทำการ craft เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้างครับคุณผู้ชมแป๊บนึงที่เราจะใช้เนี่ยในการทำอาหารก็จะมีอันนี้นี่เอาไว้หมักน้ำหรือผลไม้หรือเปล่าเดี๋ยวค่อยเก็บไว้ครับ แล้วก็ในส่วนของนี่ไงน่าจะเป็นพวกนี้ครับ แล้วก็ปั๊มน้ำเรื่องของวางแทงน้ำเดี๋ยวผมค่อยวาง part หน้าแล้วกันครับ part นี้ขอเอาครัวให้เสร็จก่อน น่าจะเป็นของอันนี้หรือเปล่า นี่ครับนี่ครับหม้อทำ craft มาในส่วนของการ craft เนี่ย มันจะมีอันนี้ครับ จะ craft มาสัก2เตานะผมว่าเหล็กใช้เหล็กมันต้องใช้ไฟฟ้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ มันมีอิเล็กทรอนิกส์ด้วยแล้วก็ copper เหล็ก electronic copper แล้วก็เอามาไว้ในตู้นี้ครับนี่ไว้ในตู้นี้เลยเอาไว้ในตู้ครับเวลา craft มันจะได้ craft ได้เลยผมไปเอา copper มาก่อนขออนุญาตสักครู่นะคุณผู้ชม copper เก็บในตู้น่าจะมีอยู่400หยิบไปทีละ400แล้วก็ขาดอะไรขาดอิเล็กทรอนิกส์ก็นี่ไง craft ได้เลยครับเอาเท่าไหร่ดีใช้เท่าไหร่นะแป๊บนึงเอา craft มา100แล้วกันแล้วก็ craft มาครับ2เครื่องนี่น้ำมันไม่มีโอเคผมต้องย้ายมา craft เครื่องนี้เหมือนเดิมว่ะ craft มา2เครื่องพอดีเลยโอเคสวยระหว่างนี้ก็รออันนี้ก็เป็นไฟนะครับไม่รู้ว่าต้องใช้ไฟฟ้าหรือเปล่านะเครื่องนี้ได้มาแล้วครับ2เครื่อง แล้วก็เราขาดกระจกแป๊บหนึ่งนะ เผากระจกได้ยังเอ่ย ยังเผาอยู่นะครับได้มา50กว่าแล้ว รวมกับอันนี้เป็น59รอให้มันเผาก่อนกระจกนี้ค่อนข้างเผานานนะคุณผู้ชมเตาย่างเราจะทำมาสัก2เตาพอซึ่งเตาย่างเนี่ยมันใช้อะไรบ้างผมขอดูก่อนเตาย่างเนื้อเตาย่างเนื้อนี่ครับใช้เหล็ก ใช้หิน60หินไม้ thatch flint หินไม้ thatch flint มีทุกอย่างครับคุณผู้ชมผมบอกแล้วคือถ้าเรามีตู้เนี่ยครับตรงนี้ได้เลยหินไม้ thatch flint เราก็จะได้เป็นในส่วนของเตา นี่ครับมันใช่ที่ย่างเนื้อป่าวะเดี๋ยว craft มาเดี๋ยวก็รู้ครับคุณผู้ชมลองผิดลองถูกไปเรื่อยผิดก็แค่ทุบทิ้งครับคุณผู้ชมทรัพยากรเราเยอะอยู่แล้วขาดหิน อีก20หินได้ใช้ประโยชน์อยู่นะที่เก็บมาเนี่ยเอาสัก2เตาพอนี้ต่อไปผมจะทำการ craft น่าจะ craft ในตัวนะอันต่อไปจะเป็นที่เก็บเบอร์รี่ครับคุณผู้ชมที่เก็บเบอร์รี่เก็บเบอร์รี่กับตู้เย็น จีนแดงนี่ครับได้6เอามาสัก2พอแล้วก็ตู้เย็นจีนแดงผมเราต้องใช้ตู้เย็นในการเก็บนับใช้กล่องเก็บมันจะเสียตู้เย็นจีนแดงเอามาสัก2พอโอเค แล้วก็ที่อบนี่ครับคุณผู้ชมมันสิ่งนี้นั่นเองก็ขาดเฮ้ยอ๋อใช้ stone powder เหรอเฮ้ยผมมีเยอะเลยถ้างั้นอ่ะ เพราะว่าผมเวลาตอนสร้างบ้านนี่ครับคุณผู้ชมโอ้โหเป็นร้อยเป็นล้านนะมาเราจะทำสักกี่ตู้ดีแล้วก็ thatch กับไม้เดี๋ยวเดินไปจุดที่เราจะทำการวางกันดีกว่าห้องทำอาหารเราจะอยู่ข้างหลังครับอันนี้จะเป็นที่กินนี่ครับเดินเข้ามาจะมี2ทางนะครับฝั่งนี้จะเป็นย่างเนื้อแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นพวกต้ม อบสมุนไพรโอ้เครื่องนี้ก็ใหญ่ใช้ได้นะเอาวางไว้ทางไหนดีวะหรือว่าจะหันข้างใส่ดีวะผมสามารถวางเข้าไปประชิดได้ป่าวะเฮ้ยแต่ว่ามันไม่สวยนะวางประชิดอ่ะนี่แล้วกันใช้อันเดียวพอวะชิบหาย pick up ได้ปะเนี่ย pick up ไม่ได้นะคุณผู้ชม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อยากวางไปประมาณเนี้ยเอาประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมเนาะนี่ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ เนี่ยมันจะได้แบบดูวิวได้นะคุณผู้ชม แล้วก็ตรงนี้ในเมื่อมันดูวิวไม่ได้เราก็จะปิดมันโอ้โหซึ่ง ผมเอาไอ้นั่นเก็บไม่เป็นไรเราก็มาปิดก็อีกเตาหนึ่งผมจะเอาไว้ตรงไหนดีหรือว่าจะหันหน้าเข้ามาหากันดีอาจจะยังก่อนส่วนของที่เก็บเบอร์รี่กับตู้เย็นเรายังไม่มีตู้เย็นไอ้นั่นนะถ้ามีตู้เย็นแล้วเนี่ยอาจจะเรียงกันตรงนี้เลยแล้วก็ที่เก็บเบอร์รี่นะคุณผู้ชมเอามาตั้งโชว์ได้เลยนะเฮ้ยวางได้วางได้หันหน้าอันไหนทางหน้าวะข้างไหนข้างหน้าไม่ใช่ฝั่งไหนฝั่งหน้าล่ะทีนี้ชิบหายละผิดไม่เป็นไรต้องเอาบล็อกออกก่อนนี้ครับปั๊บ สวยนี่แหละข้างหน้า วางได้อีกเครื่องปะ ไม่น่าได้ อันนี้ก็ไม่น่าได้ อันนี้ต้องใช้พื้นที่เยอะเลย เพื่อความสวย พับ นี่ ประมาณนี้เลย เพื่อความสวยโดยเฉพาะ ไม่ใช่อะไร ผมว่าไอ้ตู้เย็นเนี้ยเอาชิดมุมดีกว่าวะ ต้องรื้อนะ ต้องรื้อ ชิดมุมได้แค่นี้เหรอ ผมสามารถรื้อได้ไหม รื้ออย่างเดียว ตอนนี้รื้ออย่างเดียว วางปั๊บ แล้วก็เอาบล็อกมาวางกลับคืน ถ้าไม่ได้นี่ก็ เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ โอเค ก็ถือว่าสวยเลยนะครับ ตู้เย็นสมัยโบราณมันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะผมว่า ไม่จำเป็นต้องตู้เย็นแบบไฮเทคครับ โอเค พอเข้ามาก็จะมีตู้เก็บเนื้อนี่ น่าจะเป็นเก็บเนื้อ อันนี้เก็บเบอร์รี่ครับ เราต้องใส่ snow ป่ะ นี่ snow ทำจากหิมะ ประมาณสักเท่าไหร่ดี มันไม่มีวันละลายนะ 30 ลูกแล้วกัน เฮ้ย ไม่ เอามาหมดเลยแล้วกัน ปั๊บ อ๋อ มันต้องเอาออกจากตรงนี้ก่อน โอเค แล้วก็ใส่ไป ซึ่งผมยังไม่มีอะไรมาแช่ว่ะ เนื้อ raptor ไหนก็เอาละ คว้างระเบิดไปแล้ว damage 3มึงเหรอ เอาว่ะ อ้าว สลบฮะคุณผู้ชม raptor ผมอยู่ไหนวะ เนื้อจากกากอยมาแล้วกัน เอาเนื้อมาประมาณนี้พอละ เอาไปแช่ไว้ฮะ มีตู้มันก็ต้องแช่ดิ ใช่ไหม ขอดูญาติดูก่อนว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่า ตอนแรกอันนี้เท่าไหร่ 17 นาที ใส่เข้าไป โอ้โห 5 ชั่วโมงเลยนะ กว่าจะเน่า อันนี้ 2 ชั่วโมง เน่าชิ้นหนึ่งนะ 2 ชั่วโมง อันนี้ 8 นาที ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับคุณผู้ชม ส่วนของเบอร์รี่เนี่ย เก็บเบอร์รี่แถวนี้มาแช่ดิ ไหม snowball แป๊บหนึ่ง ผมขอลองแช่เบอร์รี่หน่อยดิ ว่าแช่ได้เปล่า 9 นาทีใส่ไปปุ๊บ โอ้ 8 ชั่วโมง คุ้ม ผมว่าคุ้ม แล้วก็มีเบอร์รี่วางอยู่ตรงนี้ด้วยนะ คือสวยเลย แล้วก็จุดนี้ วางชิดซ้ายชิดขวาดีปะ ชิดขวาแล้วกัน ประมาณนี้ แล้วก็ทำการ อาจจะติดเป็นหน้าต่างกระจก นี่ระบายอย่างนี้เลย แล้วก็ตรงนี้สามารถปิดได้ นี่ปิดได้อะ อันนี้มันก็ใช้ย่างเนื้อได้เหมือนกันครับ นี่ครับคุณผู้ชม ในส่วนที่อบเนื้อที่เราว่าจะมา craft เองเนี่ย มันอยู่ในส่วนของนี่ครับ craft มาได้สี่อัน นี่ ตอนแรกผมคิดว่าตู้เย็นนะ มันไม่ใช่ คือที่อบเนื้อ วางนี่ดีกว่า 1 2 เตาเผาอีกตอนนึงอาจจะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า อาจจะอยู่ตรงนี้แหละครับ หรือว่าจะใช้แค่เตาเดียววะ 4 เอ้ย 3 อยู่ ผมว่าไม่ต้องเยอะหรอก เราไม่ค่อยได้อบเนื้อเท่าไหร่ เอามาแบบพอรู้ว่ามีก็พอละ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมอบให้ดูเลยแล้วกัน วิธีทำก็ใส่นี้แล้วก็ย่างเนื้อครับ ลืมจุดไฟโอ้โห จะทำให้ดูสักอย่างลืมเอามาสัก ผมจะทำสักประมาณ50อันนี้เราทำครัวกันหน่อยนะคุณผู้ชม ตอนนี้มันต้องใช้อะไรอ่ะ พวกข้าวโพด ย่างนี่มันก็ต้องใช้ข้าวโพดนะ เดี๋ยวขอย่างเนื้อสักครู่ เมื่อเราได้เนื้อย่างมาเราจะเอาไปอบก็ต้องเอาเนื้อสุกนะครับคุณผู้ชมทำการใส่ตู้นี้ โดยต้องใส่ไอ้นี่ด้วยนี่ครับ เป็นเชื้อเพลิงให้มัน หลังจากนั้นก็ เอาเนื้อมาใส่แล้วก็ทำการคราฟ เนี่ยก็จะใช้เวลานานนิดนึงดูดิเป็นชั่วโมง ก็จะได้เนื้อชิ้นนี้มา ลักษณะก็จะประมาณนี้โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับ pixark ในวันนี้ผมก็ได้ทำการสร้างครัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ไม่เรียกว่าเสร็จดีกว่ามันยังมีช่องโหว่อยู่ครับคุณผู้ชมชั้น2ก็ ยังไม่ได้ทำนะครัวเราก็คอนเซปต์เดิมฮะ อาซันบ้านไม่เสร็จยังใช้ได้อยู่เสมอ เขาเรียกว่าโรงอาหารดีกว่าไม่ใช่ครัวนะคุณผู้ชมโรงอาหารเราก็ได้จัดการวาง ที่ย่างเนื้อแล้วก็ที่ต้มเนื้อมีทั้งต้มทั้งย่างแล้วก็ยังไม่ได้จัดแต่งพวกอุปกรณ์ต่างๆนะยังไม่ได้ตกแต่งครับทั้ง2ตึกเลยนะเน้นใช้งานไปก่อนครับยังไม่ได้สวยตอนนี้ แต่โครงเนี่ยได้แล้ว แล้วก็ใน part ต่อไปนะครับจะทำอะไรคุณผู้ชมดูก็อย่าลืมกดติดตามไว้คุณผู้ชม เจอกันใหม่ part หน้าครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับ